บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS พร้อมด้วยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ร่วมกันยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในพื้นที่ห่างไกล ให้เข้าถึงบริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทั้งระบบการสื่อสาร พลังงานไฟฟ้าผ่านโครงการ Green Energy Green Network for THAIs พลังงานสะอาดเชื่อมเครือข่ายเพื่อคนไทยนำร่อง2พื้นที่นะครับทั้งที่ชุมชนบ้านดอกไม้สด และชุมชนมอโก้โพคีตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
และยังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่จะต้องไปช่วยกันเก็บตกแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าได้ไปชวน AIS แล้วก็สวปสนะครับไปลงพื้นที่มากขึ้นกันอีกนะครับ ก็เชื่อว่าเราแค่เป็นคนเล็กๆ2คนที่เราเริ่มทำแต่ว่าต่อไปจริงๆ หรือว่าในที่ผ่านมาก็มีหลายคนก็ทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างท่านพี่เช็คกันนะครับ ก็จริงๆก็รวมพลังกันไปเรื่อยๆส่งต่อกันไปครับ
โดย2องค์กรภาคเอกชนและภาครัฐจากสวพช.มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงของประเทศ ร่วมกันสร้างโอกาสส่งเสริมมอบพลังงานไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตโดยพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ให้แก่ชุมชนด้วยครับ
เวลาเรามี digital infrastructure เข้าไปแล้วนะครับ มันจะช่วยให้การใช้ดิจิทัลของคนนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลนะฮะจากคนในเมืองนะครับ มีความเท่าเทียมกันหรือลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้ เพราะเมื่อมีอินเทอร์เน็ตเข้าไปแล้วนะครับ ชนพื้นที่ตรงนั้นนะฮะนอกจากมีไฟฟ้านะครับ นอกจากมีโครงข่ายดิจิทัลอินเทอร์เน็ตต่างๆ แล้วเนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่แค่ติดต่อสื่อสาร ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วนะครับ สามารถเรียนรู้ในการพัฒนาทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องของสาธารณสุข ซึ่งวันนี้ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยมีความลำบากมากนะครับ
พร้อมทั้งยังติดตั้งสถานีฐานโดยใช้แหล่งพลังงานจากแสงอาทิตย์ทำให้เกิดระบบเครือข่ายสัญญาณดิจิทัลสำหรับชุมชน ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกสบาย เข้าถึงแหล่งความรู้และบริการต่างๆที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาและสาธารณสุขรวมไปถึงสวัสดิการของภาครัฐด้วยครับการทำงานร่วมกันในครั้งนี้มีการติดตามความเปลี่ยนแปลงในชุมชนอย่างต่อเนื่องผ่านการประเมินผลลัพธ์ทางสังคมในมิติต่างๆนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าชุมชนจะได้รับการพัฒนาอย่างสอดคล้องกับบริบทและภูมิปัญญาของชุมชนนั้นๆครับ
ทั้งสองบริษัทเนี่ยจะเติมในเรื่องของเสาสัญญาณหรือพลังงานเหล่านี้ลงไปเนี่ยถ้ามันไปลงในกลุ่มที่เขาต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับเขาจะต่อยอดในเรื่องการตลาด หรือในเรื่องที่จะไปสร้างรายได้เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตร หรือยกระดับอาชีพ หรือบางทีไปช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้ ถ้า เรารู้ข้อมูลเราสามารถกำหนดเป้าหมายแล้วก็เลือกลงไปได้ตรงจุด ด้วยความที่อย่างที่เรียนที่ข้อมูลเมื่อครู่นี้ ปีนี้มี 5 แห่ง แล้วเป้าหมาย 5 ปีเนี่ยจะ 30 แห่งเพราะฉะนั้นอาจจะข้อมูลของสวปสเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก
นำมาซึ่งการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมพร้อมตั้งเป้าการทำงานร่วมกันเดินหน้าขยายผลโครงการในระยะยาวต่อไปยังพื้นที่ห่างไกลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างการเติบโตร่วมกันของเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ